สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Corpse Washer สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวได้เล่าถึงหญิงสาว ที่มีอาชีพอาบน้ำให้ศพ ก่อนจะส่งร่างอันไร้วิญญาณไปยังสุสาน เพื่อฟังตามความเชื่อในศาสนาอิสลาม แต่บังเอิญตอนนั้น เธอดันได้พบกับศพที่ตายแบบผิดธรรมชาติ และมันก็นำพาเธอไปพบเจอกับเหตุการณ์ลี้ลับ เธอจึงต้องค้นหาคำตอบ ก่อนที่เหตุการณ์อันเลวร้าย จะมาถึงตัวของเธอเอง เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟัง ได้เลยครับนางเปิดเรื่องมาก็พบกับผู้หญิงสองคน พวกเธอมีชื่อว่าเลล่ากับซีตี ซึ่งทั้งคู่เป็นแม่กับลูกกัน และตอนนี้เลล่าก็กำลังช่วยแม่ทำความสะอาดร่างอันไร้วิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่ง แต่ด้วยสภาพของศพก็ทำให้เลล่าถึงกับอ้วกแตก เพราะเธอเพิ่งจะมาทำงานนี้เป็นครั้งแรก และที่มันเป็นแบบนี้ คือเนื่องจากแม่อยากให้เธอมาสืบทอดประเพณี การล้างศพของครอบครัว ที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นเลล่าจึงพยายามฝืนกัน จนทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ต่อมา ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศเสียงตามสาย ว่าวันนี้ที่บ้านของคุณนายไอดา มีงานฉลองพิธีเข้าสุนัตของลูกชายเธอ ทางด้านซีตีก็ไม่พลาดนะครับ เพราะคุณนายไอดากับเธอนั้นเป็นเพื่อนกัน แต่ในวันนั้นซีตีก็พบว่าไอดามีท่าทีแปลกๆ ทั้งที่งานสนุก แต่เธอกลับแอบเข้าไปอยู่ในบ้านคนเดียว แถมสีหน้าของเธอยังดูเป็นกังวลอีกด้วยและยังไม่ทันจะถึงไหน งานเลี้ยงก็ต้องจบลง เมื่อไอด้าสั่งหยุดปาร์ตี้อย่างกระทันหัน หลายคนจึงพากันกลับบ้าน ขณะเดียวกัน ทางด้านซีตีกับเลลา ก็บังเอิญได้เจอกับอาลีฟ ลูกชายอีกคนที่เดินเข้ามาทัก ซึ่งเขาเป็นช่างก่อสร้าง ที่กำลังจะออกไปซ่อมหลังคาบ้านให้กับบริกา หญิงสาวที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ และพอถึงตอนค่ำในขณะที่ซีตีกำลังจะทำละหมาด จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากข้างนอกบ้าน ด้วยความสงสัย เธอจึงเปิดผ้าม่านออกไปดู แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร เธอจึงกลับมาทำละหมาดต่อ แต่ในขณะนี้เองหนังก็เผยให้เราได้พบกับต้นตอของเสียงนั้น ซึ่งมันคือเสียงของยินตนหนึ่ง ที่กำลังนั่งทำละหมาดอยู่ด้านหลัง และจู่ๆก็มีมือปริศนา ได้เอื้อมมาจับที่ไหล่ของเธอ ทางด้านซีตีก็ตกใจเป็นอย่างมากแต่เธอก็พบว่าคนคนนั้นคือเลลา ที่มาบอกว่าตอนนี้เธอจะออกไปสมัครงานข้างนอก ซึ่งงานที่ว่าก็คือช่างแต่งหน้านะครับ แต่ซีตีก็ไม่อนุญาตเธอบอกว่างานที่ทำก็ดีแล้ว เลลาจึงพยายามอธิบาย ว่าเธออยากทำงานที่ชอบไม่ใช่งานที่ถูกบังคับ แล้วเธอก็สงสัยว่าทำไมอาลีฟไม่เคยมาช่วยเธอล้างศพสักครั้งเลย ซีตีจึงเล่าให้ฟัง ว่านี่มันคืองานของผู้หญิงในตระกูล ที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นของคุณยาย และถ้าหมู่บ้านนี้ไม่มีคนล้างศพประเพณีก็จะสูญหายไป เลล่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็แอบน้อยใจอยู่นะครับแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ และขณะเดียวกัน ซีตีก็ได้พบกับบางอย่างที่ผิดปกติ เธอเห็นว่าอาหารที่อยู่ในกล่อง มันมีแต่หนอนได้ไต่อยู่เต็มไปหมด เธอจึงบอกให้เลลา รีบไปปิดประตูหน้าต่างซะ และอย่าให้ใครเข้ามาในบ้านเด็ดขาดเพราะตามความเชื่อของคนอินโด ถ้าเกิดเหตุแบบนี้ มักจะมีลางร้ายนะครับ และพูดยังไม่ทันจะขาดคำ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประกาศ ว่าตอนนี้คุณนายไอดาได้เสียชีวิตแล้ว ซีตีที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบเดินทางไปที่นั่นทันที ซึ่งเธอก็เห็นนะครับว่ามีแต่เพื่อนสนิทของเธอได้ยืนอยู่ ทุกคนต่างร้องไห้ด้วยความเสียใจ และกลางดึกในคืนเดียวกัน ขณะที่เลล่าจะเข้านอน จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักที่ดังอยู่ภายในบ้าน โดยความอยากรู้ว่ามันคืออะไร เธอจึงได้เดินตามหา จนสุดท้ายเธอก็พบว่าเสียงนั้น มันดังมาจากฝ้าเพดาน และจู่ๆเพดานอันนั้นก็ได้พังลงมา โชคดีที่ไม่โดนหัวของเธอ พออาลิฟได้กลับมาที่บ้านเขาก็อาสาจะขึ้นไปซ่อมให้ แต่ในระหว่างนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นแม่ ที่นอนสลบอยู่หน้าบ้าน พวกเขาจึงรีบพาเธอมานอนพักที่ห้อง ซึ่งเลล่าก็เห็นว่าแม่ นั้นมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธอดูซึมอย่างกับคนป่วยไม่มีผิด เลล่าจึงคิดว่าแม่น่าจะเหนื่อย จึงบอกให้เธอนอนพัก แต่ในคืนวันนั้น เลล่าก็เห็นว่าแม่แอบลุกขึ้นมา แล้วดูเหมือนเธอจะมาเผาอะไรบางอย่าง เลล่าที่เดินเข้ามาดู ก็เห็นว่าเป็นชุดเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด ซึ่งเธอก็รู้นะครับ ว่ามันเป็นของป้าไอดา เธอจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แม่ก็ไม่ยอมพูดเธอบอกแค่ว่า หลังจากทำความสะอาดศพเสร็จ ให้เก็บเสื้อผ้ามาเผาทิ้งด้วย แล้วก็อย่าสงสัยอะไรให้มากเพราะมันจะนำพาเราไปเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด พอพูดจบ ซีตีก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน แต่ยังไม่ทันจะถึงสามก้าว จู่ๆเธอก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อเธอเห็นว่าในกระจกมันเป็นเงาของเธอที่เสียชีวิตไปแล้ว เหมือนว่าเธอจะรู้ถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแต่เธอก็ไม่ได้บอกให้กับเลลาทราบ พอถึงตอนเช้าเลลาที่ตื่นขึ้นมา เธอก็พยายามเรียกแม่ แต่แม่ก็ไม่ตอบเธอจึงได้หันไปดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่าแม่นั้นมองเท่งไปแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าตาย เธอไม่มีเรี่ยวแรง แม้แต่จะอาบน้ำให้กับแม่ของตัวเอง แต่ยังไงเธอก็ต้องทำนะครับเธอตั้งสติ ขอพรกับอัลเลาะห์ว่าให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากท่าน พอพูดจบ เธอก็เริ่มตักน้ำราดตั้งแต่ศีรษะไปยังปลายเท้า เธอทำจนจะเสร็จแล้ว แต่จู่ๆเธอดันไปเห็นอะไรบางอย่าง ที่ติดอยู่ในช่องปาก พอเธอล้วงออกมาดู สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบช็อกเมื่อเธอเห็นว่าสิ่งสิ่งนั้น มันคือตะขอลวดหนาม ที่ติดอยู่ตามหัวเสานะครับ เธอก็งงว่ามันมาอยู่ในปากได้ยังไง หลังจากเสร็จงานศพ ทุกคนก็ต่างแยกย้าย แต่ลีลาก็ยังมุฟออนไม่ได้ เธอเอาแต่นอนกอดหมอนที่เปื้อนเลือดของแม่ ในตอนนั้น พวกเพื่อนๆของแม่ก็ได้มาหา และพวกเธอก็ตกใจ ว่าทำไมสภาพที่นอนของซีตี มันคล้ายกับของไอด้าเลย พอถึงตอนค่ำ ชาวบ้านก็พากันเข้าละหมาด แต่จู่ๆเลล่าก็เห็นว่าป้าอาณา ได้กลายเป็นผีไปแล้ว ทั้งที่ความจริงเธอก็ยังนั่งอยู่นะครับ เลล่าก็งงว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไร และหลังจากทำละหมาดเสร็จเลล่าก็ได้กลับมาที่บ้าน ด้วยความเหนื่อยล้า เธอจึงจะรีบเข้าไปพักที่ห้อง แต่จู่ๆเธอดันได้ยินเสียงปริศนา ที่ดังออกมาจากห้องของแม่ พอเธอมองเข้าไปดู ก็เห็นว่ามีใครบางคน ที่กำลังนั่งทำละหมาดอยู่ เธอจึงจะเดินเข้าไปดูไกลๆ แต่จู่ๆคนคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา แค่นั้นยังไม่พอ เลล่ายังเผลอไปเหยียบลวดหนาม ที่มาหล่นในบ้านตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และยังไม่ทันจะข้ามคืน ก็มีคนได้มาเคาะที่ประตูหน้าบ้าน อาลิฟที่เปิดออกไปดู ก็เห็นว่าเป็นพวกชาวบ้าน ที่มาขอให้เลล่าไปช่วยล้างศพของอาณา แต่เลล่าก็ไม่ยอมไปนะครับเพราะตอนนี้เธอเริ่มจะกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เธอพยายามข่มตานอนเพื่อจะหนีความวุ่นวายเหล่านี้ แต่เธอก็ทำไม่ได้นะครับเพราะตอนนั้นผีป้าอาณาได้มาหา เพื่อที่จะขอให้เธอช่วย เธอจึงเดินออกมาจากห้อง ซึ่งก็บังเอิญได้พบกับอาลีฟ ที่เพิ่งกลับมาจากคุยกับเจ้าหน้าที่ และเขาก็เล่าให้เธอฟังว่า สภาพศพของป้าอาณาคล้ายกับแม่ไม่มีผิดเธอไม่มีบาดแผลแต่เหมือนจะมีเลือดออกมาจากข้างใน พอได้ยินแบบนั้น เลราก็เริ่มเอะใจนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ปกติอย่างแน่นอน เธอจึงจะตามสืบให้ได้ โดยขั้นตอนแรกเธอไปอาบน้ำศพให้กับป้าอาณาก่อน เพื่อที่เธออยากจะเช็คดู ว่าในศพมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า จนเธอได้เจอเข้ากับสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันคือลวดหนามยาวแปดเมตรที่พันอยู่ในท้องของป้าอาณาแต่เธอก็ไม่ได้บอกให้ใครรู้นะครับ เช้าวันต่อมา บีโมลูกชายของป้าอาณา ก็จะย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่น แต่ก่อนที่จะไป เขาก็ได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับเลล่าฟัง เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ แม่ของเขามีท่าทีแปลกๆเธอชอบพร่ำเพ้อถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่านู ซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน แต่เขาก็ทราบมาว่าเธอน่ะไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านนานแล้ว หลังจากคุยกันเสร็จ เลล่าก็จะไปทำธุระต่อ แต่เธอก็สังเกตเห็นว่าที่หลังคาบ้านของบีโม ได้พังเหมือนกับบ้านของเธอเลย เธอก็ยืนมองด้วยความสงสัย ว่าอะไรจะบังเอิญขนาดนี้ พอถึงตอนค่ำ เลล่าก็ได้ไปที่สุสานนะครับ เพราะเธออยากรู้ว่าป้าไอดา นั้นเสียชีวิตยังไง เธอจึงขุดศพขึ้นมาดู ซึ่งก็พบว่าที่ตัวของป้าไอดา มีแต่ลวดหนามไม่ต่างจากคนอื่น แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เลล่าก็ต้องกรีดร้อง เพราะตอนนั้นเธอเห็นว่ามีผี ได้มายืนล้อมเธออยู่เต็มไปหมด เธอที่พอจะมีสติ ก็ตะเกียกตะกายหนีตายออกมา พอถึงตอนเช้า เลล่าก็ได้ไปที่บ้านของป้าไอดา เพื่อจะหาเบาะแสเพิ่มเติม และเธอก็บังเอิญได้เจอกับป้าตุ๊ติ เพื่อนอีกคนของแม่นะครับ ป้าตุ๊ติถามกับเลล่าว่ามาทำอะไรที่นี่ เลล่าก็เล่าให้ฟังว่า เธอต้องการรู้จักผู้หญิงคนที่ชื่อว่าหนู ว่าเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน และในรูปนี้ใช่เธอหรือเปล่า แต่ป้าตุ๊ติก็ไม่ให้ความร่วมมือ เธอไม่ยอมพูดอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นเลย และจู่ๆเธอก็ลงไปนั่งกับพื้น พร้อมกับมีท่าทีแปลกๆ แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร ก็มีใครบางคนได้เข้ามาเรียกชื่อเธอ พอเลล่าได้หันไปดู ก็เห็นว่าเป็นป้าตุ๊ติที่เพิ่งเข้ามาที่นี่ ซึ่งเธอมาเตือนกับเลล่า ว่าให้รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ ก่อนที่จะเป็นเหมือนกับคนอื่นๆ พอพูดจบ เธอก็ปิดประตูบ้านทันที ตัดฉากมาที่อาลีฟ ตอนนี้เขาได้กลับมาที่บ้าน แล้วเขาก็เห็นว่ามีเศษดิน ได้ติดตามพื้นอยู่เต็มไปหมด เขาที่สงสัย จึงได้เดินตามรอยพวกนั้นไป จนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับพัว ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงของเลลา เธอที่กลับมาพอดี เขาจึงถามว่าเธอขุดศพของใครขึ้นมาบ้าง เลลาก็ยอมรับนะครับ ว่าเธอขุดศพของป้าไอด้าขึ้นมา เพราะตอนนี้เธอกำลังหาคำตอบ เกี่ยวกับเหตุการณ์ตายของแม่ เธอเชื่อว่าแม่และคนอื่นๆนั้นตายผิดปกติ อ้างอิงจากลวดหนามที่เจอในศพ เธอทั้งพูดพร้อมกับเอาหลักฐานขึ้นมาให้ดู และเธอก็ขอให้อาลีฟเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่ก็ดันพลาด เพราะตอนนั้นพวกเธอไม่รู้ ว่ามีใครบางคนได้แอบฟังอยู่ ซึ่งคนคนนั้นก็คือป้าเทอรี่ เพื่อนอีกคนของแม่นะครับ เธอเป็นแม่ค้าปากแซบ เธอรู้โลกก็ต้องรู้ เธอเอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศ จนชาวบ้านหลายคนนั้นหวาดกลัว ทั้งที่เธอไม่ทราบเลยว่า ต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง เลล่าจึงได้เข้าไปคุย และดูเหมือนทั้งคู่จะมีปากเสียงกัน ทางด้านดาจัดสามีของป้าเทอรี่ก็ได้เข้ามาห้าม เขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เลล่าจึงเล่าให้ฟัง ว่าสาเหตุที่แม่ของเธอกับพวกเพื่อนๆตาย อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ชื่อว่านู ดาจัดที่ได้ยินก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะหนูนั้นตายไปนานแล้ว เธอเป็นแม่ไม้ลูกติด ซึ่งลูกของเธอก็มีอายุราวๆกับเลล่าอีกด้วย แต่ดาจัดก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน พอพูดจบเขาก็ได้ขี่รถออกไป และในเวลานี้เอง เลล่าก็เห็นว่าป้าเทอรี่ มีท่าทีแปลกๆนะครับ เหมือนว่าเธอจะถูกบางอย่างเข้าสิงร่าง วิญญาณตนนั้นบอกว่า เธอน่ะถูกชาวบ้านกล่าวหา ว่าแอบเล่นชู้กับสามีคนอื่น ทั้งที่เธอไม่ได้ทำ เลล่าที่ได้ยินก็คิดว่านี่น่าจะเป็นนู และเธอก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะส่วนมากยินมักจะโกหก เล่นกับความใจอ่อนของเรา พอกลับมาที่บ้าน เลล่าก็พยายามรวบรวมสติ จนเธอจำได้ว่าเมื่อหลายวันก่อน ที่บ้านของริก้าก็หลังคาพังเหมือนกัน เธอจึงคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอแอบเข้าไปที่บ้านของริก้า จนสุดท้ายเธอก็ได้พบกับความจริง ที่ถูกซ่อนอยู่ในนั้น เธอเห็นว่าตรงที่พื้น มันมีกระเบื้องแผ่นหนึ่งที่เปิดออกได้ เธอที่แงะขึ้นมาดู ก็พบว่าในนั้น มันมีรูปถ่ายของแม่และพวกเพื่อนๆ ที่ถูกลวดหนามได้ปักเอาไว้ หรือเรียกอีกอย่างก็คือคุณไสยดีๆนี่เองครับ เลล่าก็รู้ทันที ว่าลูกของหนูก็คือริกา พอได้รู้แบบนั้น เธอก็รีบกลับไปหาป้าเทอรี่ แต่ไม่ทันจะพูด เธอก็เห็นว่าป้าเทอรี่ถูกบางอย่างเข้าครอบงำ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศ ว่าตอนนี้ป้าตุ๊ติได้เสียชีวิตแล้ว เลล่าจึงรีบเดินทางไปที่นั่น แล้วเธอก็เริ่มทำการล้างศพให้กับป้าตุ๊ติ ซึ่งก็เป็นเหมือนทุกครั้งนะครับ เธอได้พบกับลวดหนามที่คล้ายกับศพอื่นๆ ขณะเดียวกัน รีก้าก็ได้เดินทางมาที่นี่ เลล่าที่ทนไม่ได้ เธอก็พูดเข้าประเด็นทันที เธอบอกว่าลิก้านี่แหละที่ทำให้ทุกคนตาย ลิก้าคือลูกสาวของหนู ที่มาแก้แค้นให้แม่ ริก้าที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เธอรีบกลับไปที่บ้าน เพื่อจะเก็บข้าวของแล้วก็หนี แต่มันก็ไม่ทัน เพราะตอนนี้ทุกคนได้มาที่บ้านของเธอแล้ว ซึ่งหนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า ในอดีต นูหรือแม่ของเธอก็โดนแบบนี้เหมือนกัน และซีตีกับพวกเพื่อนๆ ก็คือคนกล่าวหาว่าเธอแย่งสามีชาวบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครรู้ ว่าความจริงมันเป็นยังไง เพราะหนังไม่ได้เฉลยจุดนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆริก้าก็เป็นคนผิดที่ทำคุณไสยใส่คนอื่นจนตาย เธอจึงถูกจับมาลงโทษ ซึ่งตอนนั้นเลล่าก็ยืนมองดูอยู่ไกลๆ แต่จู่ๆซีตีแม่ของเธอก็ได้มาหา แม่บอกว่าอย่าไปทำเขาเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดล้วนแต่เป็นบาปที่มาจากอดีต เธอจึงขอให้เลล่าหยุดการกระทำพวกนี้ซะ เลล่าก็ได้ทำตามที่แม่บอก เธอเข้าไปช่วยลิก้าท่ามกลางฝูงชน ซึ่งตอนนั้นอลิฟก็ได้มาเห็นพอดี เขาจึงเข้าไปช่วยเธออีกแรง แต่ก็ดันพลาดที่เขาถูกชาวบ้านตีเข้าที่ท้ายทอย จนทำให้เขาจบชีวิตลง ทุกคนที่เห็นแบบนั้น ก็ต่างพากันแยกย้าย หนังจึงสะท้อนให้เราเห็นว่า มนุษย์นี้ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่พอเกิดเรื่องมา ไม่มีใครกล้าออกมารับผิดชอบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เลล่าเสียใจเป็นอย่างมาก และก่อนที่หนังจะจบ เลล่าก็ได้ล้างศพของผู้หญิงคนหนึ่ง และเธอก็ได้ดึงเข็มออกมาจากศพนั้นด้วย ซึ่งฉากนี้ หนังได้บอกให้เรารู้ว่า เลล่านั้นโกรธพวกที่ทำพี่ของเธอ เธอจึงได้สาปแช่งคนพวกนั้นเอาไว้ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่ตลบอบอวลไปด้วยความลี้ลับ รวมไปถึงปริศนาที่รอการคลี่คลาย และฉาก jump scare ที่โหดสุดๆ นี่คือ signature ของหนังอินโดที่แท้จริง และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ